ปัญหาแรงงานต่างด้าวในเมืองไทยนะครับยังไม่จบง่ายๆและผมคิดว่ามันเป็นปัญหาลากยาวแม้จะเงียบไปช่วงหนึ่งมันก็จะระเบิดขึ้นมาอีกได้ในอนาคตตราบเท่าที่ประเทศไทยไม่มีแนวทางแก้ปัญหา อย่างเป็นระบบนะครับก็คืออย่างที่ผมเคยบอกไปว่าปัญหาลึกๆแล้วเนี่ยเกิดจากการคอร์รัปชันของข้าราชการรวมถึงการความหย่อนยานของฝ่ายความมั่นคงซึ่งปล่อยให้พรมแดนเนี่ยมีช่องโหว่เต็มไปหมดละหลวมนะครับปัญหาใหญ่นะครับเรื่องนี้ที่ผมอยากจะพูดก็คือว่ามันไม่ใช่ปัญหาที่เกิดจากแรงงานต่างด้าวให้ผมประเมินคร่าวๆนะครับในความคิดของผมเนี่ยปัญหาเรื่องนี้ 100% เนี่ย เป็นปัญหาคนต่างด้าวประมาณ 25% อีก 75% เป็นปัญหาของข้าราชการและผู้มีอำนาจในบ้านเมืองเราซึ่งปล่อยให้เรื่องนี้มันเละเทะจนถึงทุกวันนี้นะครับเรื่องนี้ผมขอสรุปง่ายๆอย่างนี้ก็แล้วกัน ดังนั้นเนี่ย เราเนี่ยรวมถึงผมด้วยเนี่ยไม่อยากจะให้มองเรื่องนี้เป็นเรื่องที่มันสุดโต่งว่าไม่อยากให้มีต่างด้าวเลยในเมืองไทยนะครับซึ่งมันเป็นไปไม่ได้แต่เราอยากให้มีการควบคุมนะไม่เฉพาะแรงงานต่างด้าวเท่านั้นให้เป็นระบบแต่อยากให้มีการควบคุมล้างบางชำแหละนะครับจัดการข้าราชการรวมถึงผู้ได้รับผลประโยชน์จากการทำผิดกฎหมายจนประเทศไทยสุ่มเสี่ยงกับภาวะความมั่นคงนะครับเรื่องนี้เป็นปัญหาความมั่นคงอย่างที่ผมเคยบอกไว้และผมจะย้ำอีกทีว่าเรื่องนี้เป็นปัญหาความมั่นคง เพราะว่าพลเมืองชาติอื่นที่มาอยู่ในบ้านเมืองของประเทศไหนมากเกินไป ย่อมเป็นภัยคุกคามนะครับทั้งเฉพาะหน้าและอนาคต อย่างที่เคยยกตัวอย่างไปในยุโรปว่าตอนนี้นะครับเคยใจดีนะครับเปิดบ้านเปิดเมืองรับผู้อพยพเต็มไปหมด ปรากฏว่าอัตราอาชญากรรมพุ่งพรวดเมืองที่เคยเดินในยามดึกได้อย่างอิสระเสรีมาบัดนี้กลายเป็นเมืองที่อันตรายที่สุดแห่งหนึ่งของโลกไปแล้วในยุโรปเพราะว่าถ้าคุณไปเดินดึกๆคุณเสี่ยงที่จะถูกลากไปกระทำชำเราถ้าเป็นคุณเป็นผู้หญิงถ้าคุณเป็นผู้ชายก็เสี่ยงที่จะถูกกระซวกแล้วแย่งชิงทรัพย์โดยผู้อพยพซึ่งไม่มีงานมีการทำนี่เป็นสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในยุโรปเพราะว่าใจดี และไม่มีการควบคุมนะครับในประเทศไทยเราไม่มี สถานการณ์อย่างนั้นนะฮะมันดูเหมือนจะใกล้เคียงแต่ก็ไม่คล้ายแต่มันอาจจะนำไปสู่สถานการณ์อย่างนั้นได้ถ้าเราปล่อยให้มีการเข้าเมืองอย่างเสรีนะครับเสรีในที่นี้หมายถึงว่าไม่มีการออกกฎหมายรับรองการเข้าเมืองอย่างเสรีนะครับมันเสรีเพราะว่ามีคนเปิดประตูเมืองรับคนที่ไม่ควรจะเข้ามาเยอะเกินไปว่าเป็นปัญหาความมั่นคงยังไงผมมีเรื่องจะเล่านะครับมันอาจจะไม่เกี่ยวข้องกันโดย เสียสิ้น สักทีเดียวนะครับแต่มันเป็นกรณีศึกษาทางประวัติศาสตร์ ซึ่งเกิดขึ้นในบ้านเมืองเอเชียใกล้ๆประเทศเรานี่แหละเหตุเกิดจากการเอาคนต่างชาติต่างด้าวเข้ามาอยู่ในบ้านเมืองมากเกินไปจนกระทั่งเสียประเทศสิ้นชาติ ไปเลยนะครับเหตุการณ์นี้เพิ่งเกิดขึ้น เมื่อปีทศวรรษที่ 1970 นี่เองนะครับประมาณ 40 กว่าปีนี่เองประเทศประเทศหนึ่งได้สูญสิ้นไปจากแผนที่โลกเพราะว่าคนต่างด้าวเข้ามาทำลายประเทศนี้ประเทศที่ว่านี้ก็คือประเทศสิกขิมนะครับใครนึกไม่ออกก็ดูแผนที่ประเทศอินเดียแล้วจะมีติ่งอยู่ติ่งหนึ่งนะครับระหว่างประเทศอินเดียส่วนใหญ่กับภาคตะวันออกเฉียงเหนือจะมีติ่งอยู่ติ่งหนึ่งก็คือ ประเทศสิกขิมเดิมปัจจุบันนี้เป็นรัฐสิกขิมเป็นส่วนหนึ่งของประเทศอินเดียนะครับเมื่อก่อนเนี่ยสิกขิมเนี่ยเป็นประเทศที่ เป็นอิสระเป็นเอกราชส่วนหนึ่งนะครับก็คือแต่เดิมเนี่ยผมจะเล่าคร่าวๆก็คือว่าตั้งแต่ในสมัยที่อินเดียทั้งประเทศเนี่ยตกเป็นอาณานิคมของอังกฤษเนี่ยนะครับอังกฤษก็ใช้วิธีการปกครองโดยให้รัฐต่างๆในอินเดียเนี่ยมีเจ้านะฮะหรือมหาราชนะฮะหรือว่าเจ้าชายหรืออะไรก็ตามเนี่ยที่เป็นเชื้อวงศ์กษัตริย์เนี่ยปกครองรัฐของตัวเองไปนะครับส่วนอังกฤษเนี่ยจะเป็นผู้ปกครองบริหารรัฐบาลนะครับเรื่องความมั่นคงการทหารเรื่องนโยบายเศรษฐกิจหลักๆของประเทศรวมถึงที่สำคัญที่สุดคือนโยบายต่างประเทศนะครับ รัฐพวกนี้เขาเรียกว่า princely state ก็คือรัฐเจ้านั่นเอง สิกขิมเนี่ยก็เป็นรัฐเจ้ารัฐหนึ่งใน princely state ของอาณานิคมอังกฤษในอินเดียหรือที่เรียกว่า British Raj ความแตกต่างของ princely state ของสิกขิมจาก รัฐ princely state ของอินเดียอื่นก็คือว่ารัฐสิกขิมเนี่ยเป็นรัฐที่มีความใกล้เคียงกับทิเบตมากมีวัฒนธรรมใกล้เคียงกันประชากรนับถือพระพุทธศาสนาแบบทิเบตนะครับมีกษัตริย์ปกครองนะครับมีวัฒนธรรมแบบทิเบตเลยแล้วก็ประเทศหนึ่งหรือว่ารัฐหนึ่งที่มีลักษณะใกล้เคียงกันอยู่ติดกันเลยนะครับก็คือภูฏานภูฏานนี่ก็มีวัฒนธรรมแบบทิเบตถือพุทธศาสนาเหมือนกันนะครับใกล้เคียงกันกับ สิกขิมนะครับแตกต่างกันนิดเดียวถือว่าเป็นเครือญาติกันทั้งสองรัฐเนี่ยก็ถือว่าเป็นรัฐหนึ่งเนี่ยสิกขิมเนี่ยเป็น princely state ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของ อาณานิคมบริติชราชของอินเดียอังกฤษอินเดียนะครับส่วนภูฏานเนี่ยเป็นรัฐในอารักขาหรือว่า protectorate ของอังกฤษสถานะมันเกือบจะใกล้เคียงกันนะครับถือว่า ก้ำกึ่งก็คือพูดง่ายๆคือว่าอังกฤษเป็นผู้ดูแลสิกขิมและก็ภูฏานในแง่ของการเมืองระหว่างประเทศแล้วก็ความมั่นคงนะไม่ถือว่ามีเอกราชเต็มที่แต่ว่าพระมหากษัตริย์ของทั้งสองรัฐเนี่ยหรือสองประเทศเนี่ยมีอำนาจดูแลกิจการภายในของตัวเองได้เต็มที่นะครับพออินเดียได้รับเอกราชจากอังกฤษนะพวก princely state ต่างๆนะฮะรัฐเจ้าต่างๆก็มาตกลงกันกับพวกขบวนการเรียกร้องเอกราชว่าเราจะยอมสละ อำนาจในการบริหารปกครองบ้านเมืองเนี่ยให้กับรัฐบาลกลาง แล้วก็เอารัฐของตัวเองเนี่ยเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของประเทศอินเดีย ทั้งหมดก็กลายเป็นประเทศอินเดียอย่างที่เราเห็นในปัจจุบันนี้ ยกเว้นสิกขิม สิกขิมไม่เป็นส่วนหนึ่งของประเทศอินเดียในตอนนั้น แต่เป็นประเทศอิสระต่างหากนะครับ เพียงแต่ว่าสิกขิมเนี่ยขอให้อินเดียช่วยดูแลเรื่องการต่างประเทศกับการทหารให้ก็ถือว่าเป็นรัฐอารักขาหรือว่า protectorate ของอินเดียไป หลังจากที่เคยเป็นของอังกฤษไปแล้ว ภูฏานก็ลักษณะคล้ายๆกันแต่ภูฏานเนี่ย ถือว่าเป็นเอกราชไปเลยนะครับ เพียงแต่มีลักษณะพิเศษมากๆกับอินเดียคือว่าภูฏานเนี่ยเขาเรียกว่ารัฐที่ได้รับการคุ้มครองจากอินเดีย คือว่าแม้ว่าจะมีเอกราชต่างๆนานาเนี่ยแต่มีอะไรต่อมีอะไรเรื่องการทหารและ เรื่องการต่างประเทศ ภูฏานต้องไปหารือกับอินเดียก่อน จะตัดสินใจโดยลำพังไม่ได้นะครับ ถือว่ามีเอกราชส่วนหนึ่งก็ได้นะครับ แต่มากกว่าสิกขิม อันนี้มันเกิดอะไรขึ้นนะครับ ผมเล่า background ให้ฟังแล้ว ผมไม่ได้เล่าสิ่งสำคัญที่ 2 ประเทศหรือ 2 รัฐนี้เผชิญนะครับ คือว่าในช่วงที่ทั้งสิกขิมและภูฏานเนี่ยเป็นรัฐในอารักขาของอังกฤษเนี่ยนะครับ อังกฤษเนี่ยอย่างที่ผมบอกไปได้จัดการเรื่องเศรษฐกิจโดยรวมของอาณานิคมอินเดียทั้งหมด การจัดการอย่างหนึ่งก็คือว่า นำเอาผู้อพยพชาวเนปาล มาอยู่ที่สิกขิมกับภูฏานนะครับ มาอยู่ทำไม เพราะว่าสิกขิมเนี่ยมีพื้นที่ปลูกชาได้ดีนะครับ ส่วนภูฏานเนี่ยก็มีการอพยพมาทำงานด้านเศรษฐกิจเยอะ อังกฤษเนี่ยทำวิธีการแบบเดียวกันเนี้ยโดยการอพยพ คนอินเดียไปอยู่ที่มาเลเซียบ้าง อยู่ที่ฟิจิบ้างนะครับ นี่เป็นเหตุให้มาเลเซียมีประชากรชาวอินเดียเยอะมากนะครับ จนกลายเป็นประชากรกลุ่มหลักกลุ่มหนึ่งนะครับ สิกขิมเนี่ยนะครับก็เป็นพื้นที่ปลูกชาสำคัญนะฮะโดยเฉพาะพื้นที่ที่เรียกว่าดาร์จิลิงซึ่งต่อมาเนี่ยสิกขิมได้ยกให้กับอังกฤษนะครับ โดยการที่อังกฤษนำเอาชาวเนปาลมาเป็นแรงงานเนี่ยทำให้พลเมือง ส่วนเยอะมากนะครับ เรียกว่า เกือบจะถึงครึ่งหนึ่งนะฮะของสิกขิมเนี่ยกลายเป็นชาวเนปาล ส่วนภูฏานก็เช่นเดียวกัน พลเมืองประมาณนะครับคร่าวๆ 35% เป็นชาวเนปาล ชาวเนปาลเนี่ยไม่ใช่คนที่มีวัฒนธรรมและศาสนา หรือแม้แต่แนวทางการปกครองทางการเมืองแบบเดียวกับชาวสิกขิม หรือชาวภูฏาน ซึ่งเป็นคนอยู่ในวัฒนธรรมทิเบต ดังนั้นเนี่ยชาวเนปาลเนี่ยเป็นคนนอกนะคนแปลกถิ่นที่เข้ามาอยู่ในสองรัฐนี้ ผมจะเล่าเรื่องภูฏานที่หลัง ผมจะเล่าสิกขิมก่อนว่าเกิดอะไรขึ้นกับสิกขิม สิกขิมเนี่ย พอได้รับเอกราชจากอังกฤษนะกลายเป็นรัฐอารักขาของอินเดีย มีเอกราชมีกษัตริย์ปกครองต่อมา แต่เพราะว่า พลเมืองจำนวนมากเลยนะครับ อย่างที่ผมเกิดเอ่ยไว้เนี่ย เกือบครึ่งหนึ่งนะฮะเป็นชาวเนปาลทำให้ คนพวกนี้เนี่ยเริ่มที่จะเรียกร้องทางการเมืองอยากจะมีวาระทางการเมืองของตัวเองไม่ฟังกษัตริย์สิกขิมแล้วไม่สนใจเจ้าของถิ่นเดิมซึ่งเขาเรียกว่าเป็นคนภูเตียนะครับคุณภูเตียกับคุณเลปชาซึ่งเป็นพลเมืองพื้นถิ่นเป็นชาวทิเบตกลุ่มหนึ่งนะชาวที่มีวัฒนธรรมทิเบตกลุ่มหนึ่งในสิกขิมเนี่ยไม่ฟังละอยากจะเป็นเอกราชนะฮะเอกราชนี่หมายถึงว่าไม่อยากจะเป็นประเทศตัวเองนะอยากจะเอาประเทศตัวเองมาอยู่กับอินเดีย ไม่อยากให้สิกขิมเนี่ยเป็นเอกราชต่อไปเราอยากไปรวมกับอินเดียนะครับคนต่างถิ่นพวกนี้ กลายเป็นคนที่มีปากมีเสียงมากกว่าเจ้าถิ่นเดิมเพราะว่าถูกอพยพเข้ามาโดยที่เจ้าถิ่นไม่รู้ตัว แล้วก็อยากจะได้แรงงาน ทำงานเพื่อค้ำชูเศรษฐกิจกลายว่าไปไปมามาคนที่เข้ามาแทนที่นะแรงงานทางเศรษฐกิจนะครับกลายจะเป็นเจ้าของประเทศใหม่ไปเสียแล้วเรื่องนี้นำไปสู่การโค่นล้มระบอบกษัตริย์และเอกราชของสิกขิมในที่สุดเพราะว่ามีการเรียกร้องโดยคนที่อพยพเข้ามาที่ชาวเนปาลเนี่ยให้เอาสิกขิมไปรวมกับอินเดีย โดยการทำนะประชาพิจารณ์ เพื่อตัดสินใจว่าสิกขิมควรจะเป็นรัฐเอกราชต่อไปหรือว่าควรจะไปรวมกับอินเดียดีนะครับตอนแรกเนี่ยอินเดียพยายามแทรกแซงโดยบอกว่าเฮ้ยมันไม่แฟร์หรอกถ้าเอาคนต่างถิ่นซึ่งมีจำนวนน้อยกว่าคนนอกถิ่นเนี่ย มีคะแนน1ต่อ1เนี่ยมันไม่แฟร์เพราะว่าเจ้าถิ่นเนี่ยคะแนนน้อยลงนะฮะประชากรน้อยลงนะคนต่างถิ่นเนี่ยมากขึ้นจะให้คนต่างถิ่นเนี่ยนับแบบ one man one vote เนี่ยไม่ได้เรื่องนี้ก็พอจะประคับประคองเอกราชของสิกขิมไปได้ระยะหนึ่งจนกระทั่งอินเดียรู้สึกว่าเฮ้ยสิกขิมเป็นเอกราชเนี่ยมันไม่ work แล้วส่วนหนึ่งเพราะว่าทางเหนือของสิกขิมคือทิเบตเนี่ยถูกจีนยึดไปแล้วอินเดียจึงทำการล็อบบี้เพื่อเปลี่ยนแปลงวิธีการโหวตจากนะฮะการแบ่งสัดส่วนคะแนนโหวตอย่างคนเจ้าของถิ่นเดิมเนี่ยควรจะได้ คะแนนโหวตมากกว่าคนต่างถิ่นใช่ไหมครับต่อมาเปลี่ยนเป็น one man one vote เมื่อเป็น one man one vote 1คน1โหวต คนต่างถิ่นที่มีจำนวนประชากรมากกว่าก็มีเสียงมากกว่าเจ้าถิ่นใช่ไหมครับ สิ่งที่ตามมาก็คือว่าคนต่างถิ่นสามารถเคลื่อนไหวเอาวาระการเมืองตัวเอง มาเป็นประเด็นที่ประสบความสำเร็จได้ก็คือว่าพวกเขาต้องการให้เอาสิกขิมไปรวมกับอินเดียการทำประชาพิจารณ์ ครั้งนั้นปรากฏว่าคนเนปาลโหวตให้เอา สิกขิมมาเป็นรัฐส่วนหนึ่งของอินเดียสิ้นเอกราชยกเลิกระบอบกษัตริย์และคนเจ้าถิ่นเดิมไม่มีสิทธิ์มีเสียงคัดค้านอะไรนะนอกเสียจากที่จะทำการเคลื่อนไหวเพื่อเรียกร้องเอกราชซึ่งถูกอินเดียปราบอย่างรวดเร็วนะครับหลังจากมีการโหวตปุ๊บไอ้พวกที่เป็นคนต่างถิ่นหรือพวกสนับสนุนการเอาสิกขิมเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของอินเดียนะก็รีบโทรเลขไปที่อินเดียบอกว่าให้รีบส่งหน่วยงานหรือกองกำลังเข้ามาควบคุมสิกขิมในทันทีเรียกว่ายึดประเทศในทันทีก่อนที่มันจะสายเกินไปนะฮะนี่คือสิ่งที่เกิดกับสิกขิม เมื่อคุณปล่อยให้คนต่างชาติเข้ามาอยู่ในประเทศตัวเองมากเกินไปนะโดยไม่กลืนพวกเขาให้เป็นส่วนหนึ่งของสังคมที่คุณอยู่อย่างเช่นคนภูเตียเนี่ยซึ่งเป็นเจ้าถิ่นเดิมเนี่ยคนสิกขิมเนี่ยไม่กลืนคนเนปาลให้เป็นคนภูเตียเหมือนกันคนสิกขิมด้วยกันเราเป็นคนสิกขิมด้วยกันไม่ได้ทำอย่างนี้แต่ต่างคนต่างอยู่เมื่อต่างคนต่างอยู่ไอ้คนนอกที่เข้ามาออกลูกออกหลานเยอะแยะเต็มไปหมด ก็เทคโอเวอร์เจ้าของถิ่นเดิมสิ่งที่เกิดนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นกับสิกขิมนะครับผมจะเล่าให้เป็นตัวอย่างให้ฟังว่าถ้าปล่อยปละละเลยเห็นว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องไม่สลักสำคัญอะไรและเอาคนข้างนอกเข้ามาอยู่ในบ้านเมืองเยอะมากเกินไปนี่คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นมาได้นะครับ เอาละครับกลับมาที่ภูฏาน ภูฏานเจอสถานการณ์คล้ายๆกับสิกขิมนะครับภูฏานมีขนาดใหญ่กว่า พลเมืองนะฮะชาวภูฏานเนี่ยคล้ายๆกับชาวสิกขิมนะฮะ แล้วก็จะมีชาวเนปาลอาศัยอยู่ทางใต้ภูฏานเนี่ยนะครับมีความ เฉลียวในเหตุการณ์มากกว่า สิกขิมนะครับหรืออาจเป็นเพราะว่ากษัตริย์ภูฏานได้เห็นแล้วว่าสิ่งที่เกิดขึ้นกับสิกขิมและกษัตริย์สิกขิมเนี่ยมันลงเอยได้แบบเลวร้ายขนาดไหน สิ่งที่ภูฏานทำคือ ทำการกวาดล้างชาวเนปาล จำนวนสัดส่วนถึง 35% เนี่ยในประเทศเนี่ยดันออกมาจากประเทศนะครับตอนแรกเนี่ยเขาใช้วิธีนี้ครับภูฏานเนี่ย บอกให้ชาวเนปาลทั้งหมดจะต้องแต่งตัวแบบชาว ภูฏานก็คือกลืนความเป็นเนปาลให้หมดทุกคนในภูฏานเนี่ยจะเป็นเชื้อชาติอะไรก็ตามจะต้องแต่งตัวแบบชาวภูฏานจะต้องพูดภาษาแบบชาวภูฏานคุณจะมาพูดภาษา เนปาลของคุณไม่ได้ แม้ว่าคุณจะบอกว่าคุณเป็นชาวเนปาลแต่คุณจะต้องถูกกลืนเป็นชาวภูฏานนะครับนี่คือสิ่งที่กษัตริย์และรัฐบาลภูฏานทำก็คือว่าต้องกลืนพวกนี้ให้เป็นส่วนหนึ่งของเราก่อนปรากฏว่าวิธีการนี้ ก็ไม่ได้สำเร็จซะทีเดียวนะครับหรืออาจจะเพราะว่าเห็นว่าไม่เด็ดขาดก็ได้ต่อมารัฐบาลภูฏานใช้วิธีผลักดันคนเนปาลซึ่งเป็นประชากรส่วนหนึ่งของประเทศเนี่ยสำคัญมาก ออกไปจากประเทศนะครับให้ไปอยู่ทางใต้ไล่ไปอยู่ชายขอบแล้วตั้ง ศูนย์ผู้อพยพขึ้นนะครับ เอาประชากรของตัวเองซึ่งเป็นชาวเนปาลมาอยู่ในศูนย์อพยพนะครับเพื่อที่จะรักษาความเป็นประเทศของตัวเองไว้ไม่ให้ถูกชาวเนปาลเนี่ยกลืนนะฮะ ประเทศภูฏานที่เราคิดว่าเป็นประเทศที่สวยงามเป็นแดนสวรรค์เนี่ยนะครับนี่คือเบื้องหลังของภูฏาน ภูฏานไม่ใช่แดนสวรรค์นะครับแต่เป็นแดนนรกของชาวเนปาลในภูฏานเขาอยู่กันอย่างยากลำบากนะครับต้องถูก ผลักไสไปอยู่ในศูนย์อพยพบางคนถูกอพยพไปอยู่อินเดียบ้างถูกอพยพไปอยู่สหรัฐอเมริกาบ้างภูฏานไม่เอาเลยนะครับผลักดันคนนอกพวกนี้ให้ไปให้หมดแม้ว่าคนเนปาลจะมาอยู่กี่รุ่นกี่รุ่นก็ตามหรือจะเข้าใหม่ๆก็ตามจะถูกผลักออกไปจากภูฏานให้หมด เพื่อที่รักษาความบริสุทธิ์ของภูฏานเอาไว้ รักษาเอกราชของภูฏานไว้ เพราะสิ่งที่กษัตริย์และรัฐบาลภูฏานเห็นก็คือว่าถ้าคุณปล่อยให้คนนอกเข้ามา มีอำนาจ มีสิทธิ์ มีเสียงมากเกินไป คุณจะลงเอยแบบสิกขิม นี่เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นกับภูฏาน หลายคนไม่รู้นะภูฏานก็มีด้านมืดเหมือนกัน ก็คือว่าถ้าคุณไม่กำจัดนะสิ่งที่จะขัดขวางเอกภาพของประเทศเนี่ยคุณก็จะเสียความเป็นประเทศของตัวเองไปนะนี่เป็นด้านมืดของภูฏานที่ผมจะเล่าให้ฟัง เรื่องที่เกิดขึ้นกับ2ประเทศนี้หรือรัฐนี้นะครับ มันเป็นอุทาหรณ์ ให้เราได้ตระหนักนะครับ มันอาจจะไม่เกิดขึ้นง่ายๆกับประเทศขนาดใหญ่กับแบบเมืองไทยก็ได้ แต่มันอาจจะเกิดอะไรสักอย่างกับเมืองไทยก็ได้ อย่างเช่น วันหนึ่งมีคนชาติ A กลายเป็นคนส่วนใหญ่ของประเทศไทย โดยที่เราไม่รู้ตัว เขาอาจจะร่วมแรงร่วมใจกันโหวตเพื่อให้ประเทศไทยกลายเป็นลูกไล่ หรือว่าต้องมารับใช้ประเทศเดิมของคนผู้นี้ก็ได้ ดังนั้นเราเนี่ยมีทางเลือกอยู่2ทางก็คือ 1 ต้องควบคุมผู้อพยพให้ดีนะครับ ผู้อพยพส่วนเกินไม่จำเป็นไม่ควรที่จะรับเข้ามาอยู่ในระยะยาว เรื่องนี้ควรจะเป็นหน้าที่ของเจ้าหน้าที่และประชาชน ประชาชนทำอะไรครับ ประชาชนช่วยกันเป็นหูเป็นตาเจ้าหน้าที่ซึ่งขายบ้านขายเมืองนะขายตัวขายจิตวิญญาณ เปิดประเทศเอาคนที่ไม่ควรเข้ามานะฮะอย่างที่ผมบอกเนี่ยปัญหาเรื่องนี้ปัญหาใหญ่เลยเป็นเรื่องของเจ้าหน้าที่บ้านเมืองคอร์รัปชันนะฮะเรื่องที่2คือผมทิ้งไว้สัปดาห์ที่แล้วคือถ้าเราหลีกเลี่ยงไม่ได้ที่จะต้องรับผู้อพยพเนื่องจากประเทศเราไม่สร้างลูกกันแล้วนะครับ เราก็ต้องสร้างระบบ ชาตินิยม เอกภาพของชาติแบบภูฏานนะครับภูฏานบอกเลย คุณไม่ว่าชาติไหนก็ตาม คุณต้องแต่งตัวพูดภาษาแบบภูฏาน คุณต้องเป็นคนภูฏานเท่านั้นนะไม่ว่าจะมาจากที่ไหนก็ตาม ถ้าคุณรับไม่ได้ คุณก็ต้องออกไปนะครับ นี่คือแนวทาง2แนวทาง ผมจะทิ้งท้ายไว้ที่นี่นะครับ บางคนบอกว่าเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องใหญ่นะครับ บางคนบอกว่าเรื่องนี้เนี่ยมันหยวนๆกันได้นะครับ ผมไม่อยากมองแบบสุดโต่ง อันนั้นคือสุดโต่งอย่างหนึ่ง อีกสุดโต่งก็คือบอกว่าเรื่องนี้เป็นปัญหาใหญ่โตมาก เราจะต้องผลักดันคนต่างด้าวไปให้หมด อันนี้สุดโต่งนะครับ สุดโต่งสองสุดโต่งเป็นเรื่องไม่ดี เรามีประวัติศาสตร์ให้เรียนรู้ เรามีแนวทางแก้ไขไว้แล้ว เรียนรู้จากประวัติศาสตร์เพื่อนบ้าน แก้ไขตัวเอง เพราะเรารู้ปัญหาแล้ว ในที่สุดเราก็จะแก้ปัญหานี้ได้นะครับ โดยไม่มีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเจ็บช้ำน้ำใจนะครับ เราไม่ต้องทะเลาะกับเพื่อนบ้านมากนะครับ เราไม่ต้องทะเลาะกันเองมาก และเราก็สามารถที่จะสร้างบ้านเมืองให้เจริญ ก้าวหน้าได้ โดยรักษาความเป็นไทย ความเป็นคนไทยต่อไปได้ครับ